จุดที่เพิ่นเผาศพ อันนี้ขอเป็นธรรมทาน
เราแห่งพูดผสมคำลาว่าเราจะตายมาไว้ทิมไว้มาความลา
เราว่านั่นแหละ
เออลาว่านั่นนั่นเลยคุณเฮ้ยอีลอกคนก็พ้นมาพ้นถูก
ไหนคือเห็นรู้ความแล้ว
ศพที่เพิ่ง
เอาบ่ตายดีแล้วตัวนั้นก็เอาแล้วตัวนั้น
ฌาปนกิจเมื่อวานนี้จ้า
โอ้ คนเฮาก็แบบนี้เลยเว้ยนี่จังนี่นี่บ่พ้น
อนิจจัง หนีบ่พ้น
อยากเป็นแนวเด้อก็อย่ามันเนาะ
อืม
มาอยู่สูงสมพูนมันก็ยังลงมาพี่คือเก่า
แม่น
ต่ำไปเฮาก็ต่ำไปเต็ก ผู้ใหญ่ก็ไปขึ้นสวรรค์แล้วผู้ใหญ่เอ้ย
อืม อืม
ข้อหักข่อยได้นี่แล้วปัวข่อย
เออ เออ ๆ
ข่อยตะกี้ข่อยขาหักนี่แล้วทักเซกแต่แต่คนตะกี้มันบ่มีมาหมอเนาะ
เออ
ข่อยนับถือแล้วไปเพิ่นน้ำมนต์แล้วดีดีเด้
อืม เออ
เนาะปะกี้ปะกี้เอ้ย
เพิ่น เว้าง่ายง่ายว่าเพิ่นเป็นเป็นหมอ
ปะกี้ ผู้ใหญ่อันนี้น้ำมนต์แล้วดีดีเด้เนาะ ข่อยนักผู้ขาหักแล้วปัวผู้ได้ถาวรน่ะ